สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ ARISA in Japan นะคะ จะพาทุกท่านไปเที่ยวท่ามกลางธรรมชาตินะคะ จากที่บ้าน ARISA ขับรถไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราก็ไปกัน 3 คนพ่อแม่ลูกค่ะ แล้วก็ถือโอกาสได้พาลูกไปเล่นด้วยนะคะ ที่นั่นมีดอกไม้ และก็ต้นไม้ แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำ แล้วก็เป็นสถานที่ศึกษา แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นานาพันธุ์ด้วยนะคะ แล้วก็จะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยบรรยายมาก อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศและได้ฟังเสียงธรรมชาติ แล้วก็ EP ต่อไปจะเป็นคลิปเรือนโบราณหรือว่าบ้านโบราณคนญี่ปุ่นที่นี่ในคลิปเดียวกัน แต่ว่า ARISA อาจจะแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันในสวนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
はい、お返しが700円になります。はい、お待たせでした。いってらっしゃい。
ใบไม้ยังไม่เหลืองเนาะ ยังไม่แดง สีนี้ก็สวยดีนะ ถึงแล้ว โอ้เสียง โอ้ เปิดมาก็เจอใบไม้อันนี้เลยค่ะ
食べられたんじゃない？
え、あれに
ดู
いらない。え、いいの？いいの？やっちゃって。お金も一回出てくるの？また出てきた。また同じ。え、お金出てきた。
お金出てきたの？お釣り。
お釣り？そこだけ書いて。頑張ります。
อย่าทำตกนะ
อือฮึ
มาเล่นน้ำได้ไหม
อืม すごいね、みちゃん。สวยงามมาก
มาข้างไข่ตรงนั้นนะ ありそう。だけどいらない。いただきます。ほら。
これだけ。
バン。晩ご飯のバンバンバン。じゃあお腹すいた時に食べる。あまび。
うん。
ตรงนี้เป็นปลาหมึก นี่ดอกอันนี้ค่ะ โอ้น่ารักจังเลย สวยๆด้วยค่ะ โอ้ยังมีให้ดูนะคะทุกคน นี่ยังเหลืออยู่นะ ยังดูได้อยู่นะคะ ด้วย ทุกท่านดูนะคะ ข้างหน้าแบบอุดมสมบูรณ์มากอ่ะ นี่มันเขียวเต็มเลยเพราะว่าฝนมันตกนะคะ ลูกกับสามีนะคะ อยู่ตรงนู้นที่เห็นป้ายนะคะ ที่ขาวๆนะคะ บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเดินไปถ่ายคลิปก่อนอยู่นี่นะคะสองคนพ่อลูกก็ แบบ สายๆหน่อยนะคะ พยายามเดินให้เบาที่สุด
อันนี้
ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย มีจุดห้องน้ำเยอะมากนะคะที่นี่ไม่ต้องห่วงมีแบบที่เปลี่ยนผ้าอ้อมที่สำหรับคนพิการแล้วก็ห้องน้ำหญิงชายนะคะผักกูดเยอะมาก
ใหญ่จะเรื่อง
ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เห็ดเต็มเลย เห็ดขึ้นเต็มเลย แต่เขาไม่ให้เข้าไปเนี่ยเขากั้นรั้วไว้ตรงนู้นเห็ดเต็มเลยเห็นไหมคะ ดอกเต็มเลย แสดงว่าตรงเนี้ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะลูกเนาะ โอ้ เต็มเลย โบซี่
もち。
เห็ดเต็มเลย โอ้ทุกคนเห็ด วู้ ดอกเริ่มเลย โอ้เยอะอะไรเนี่ย
เห็ดอะไร
เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ น่ารักจังเลย
キノコだよ。
คิโนโกะแต่มันจะมีชื่อของมันนะ เอ๊ะชื่ออะไรอ่ะ อะไรคะ เต็มเลย ว้าว เจอเห็ดอีกแล้ว เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดตุ่มอะไรไม่รู้ คนพ่อลูกนะคะ นั่งกินขนม ในขณะที่แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่ อ้าวนอนแล้ว <laughs> เลยอ่ะ นี่มีเห็ดเยอะมากเลยอ่ะ เก็บนี้ได้เป็น10 โลแล้วเนี่ย ยายายา ลูกพลับทุกคน ว้าวลูกพลับ โอ้สวยด้วยอันนี้แบบ ตอนนี้นะคะก็จะถึงเวลากลับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็เดินทั่วเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปตรงที่น้ำนะคะ สวยมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ